เก้า มาชมให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆหนึ่งล้านดวงใจมาแล้วหนึ่งดวงใจหนึ่งดวงใจมาแล้วหนึ่งดวงตาเป็นหนึ่งดวงใจขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณหลายๆหนึ่งล้านดวงใจอัครพงศ์สวัสดีค่ะคุณอักอักอักอัครพลติอัครพลติสินพานิชขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> อ่านว่าอัครพงศ์อัครพลติพี่น้องโอ้ยอย่ามันชื่ออิหยังอ่านยากเนาะผู้ขาบ่เก่งขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องขอบคุณหลายๆขอบคุณสี่ล้านดวงใจเด้อพี่น้องขอบคุณสี่ล้านดวงใจผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องกดต้องอัดให้นะ <laughs> อ่านผิดอ่านถูกขอโทษขออภัยเด้ออ่านว่าคำว่าอักอักที่พี่น้องอักอักอัครพลนี่พลเนาะโอ้ยอ่านยากเนาะ <laughs> อ่านยากหลายหัวเราะ <laughs> อ่านภาษาไทยก็สิบ่ถูกพี่น้องขอบคุณสามล้านดวงใจเด้อ <laughs> โอ้ยอ่านก็สิบ่ถูกอ่านภาษาอังกฤษก็บ่แตกอ่านภาษาไทยก็บ่แตก <laughs> หัวเราะอยู่แขวแห้งแล้วผู้หัวเราะก็ได้ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเฮ็ดไฮไลท์จักบาทเฮ็ดไฮไลท์จักหน่อยสวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเจ็ดล้านดวงใจมื้อนี้ชั่วโมงขยับจักหน่อยเนาะพี่น้องขยับขยับขยับจักหน่อยเนาะชั่วโมงชั่วโมงขยับแล้วสวัสดีค่ะแปดล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องชั่วโมงขยับขยับจักหน่อยเนาะอีกช่องหนึ่งนั่นมีแต่รถอีกช่องนี้ขยับหน่อยทีละหน่อยละหน่อยถ้ารถขยขยับขยับทีละหน่อยก็ยังดีกว่าบ่ขยับที่ก็ดีใจ <laughs> ขยับไปขยับมาก็ดีใจอยู่พี่น้องอันบ่ขยับเลยติมีแต่รถกับรถนี่ติอันช่องหนึ่งหั้นมีแต่รถกับรถสิได้ขึ้นไวขึ้นไวอยู่แล้วบัดนี้รถไหลก็บ่ได้อันนั้นว้าวสิบเอ็ดโอ้สิบสามล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง <laughs> อืมอันยังอะปานปิ่นอึมปานปิ่นสวัสดีค่ะคุณอึมปานปิ่นหนูไปแล้วครับขอบคุณหลายๆเด้อ <laughs> มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือนขอบคุณหลายๆเด้ออันป้าเดือนอ่านเจ้าชื่อเจ้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญเฮงๆปังๆรวยๆเด้อเรียนหนังสือเก่งๆเด้อสวัสดีค่ะสิบเอ็ดล้านดวงใจมาแล้วมาแล้วสิบเอ็ดล้านดวงใจแล้วพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณอึมอึมปานปิ่นขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้สวัสดีค่ะ.